สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาอยู่กับผู้หญิงตัวเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะผู้หญิงตัวเล็กก็พามาดูเจ้าตัวเล็กพวกนี้ค่ะ น้องแมวนั่นเองนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลแมวเลยจ้า วันนี้นะคะก็ได้โอกาสมาเที่ยวบ้านเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวมีแมวกว่า 30 ตัวค่ะ ดิฉันจำชื่อนางไม่ได้เลยนะคะ ว่าชื่ออะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าดิฉันมีความจำที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ แต่ฉันก็เรียกว่าอ้วนทั้งหมดเลยละค่ะ น่ารักน่าชังเลยนะคะ อยู่ก็มีความสุขกับน้องๆเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าน้องแมวเขาน่ารักขนาดไหน
โบโบ โบโบจัง อันนี้ชื่อโบจังค่ะ ฮัลโหล โอ้เจ็บ โอ้ตายละ อ้วนที่สุดเลย ไม่จ้า มาอุ้มหน่อย อุ้มหน่อย พี่ฟิว ไอ้ยะ พี่ฟิวทักทายค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนเลย สวัสดี เราโดนแมวชุมแล้วนะ สวัสดี มาแล้วพี่จังเรา ฮัลโหล ฮัลโหล นี่นะ น้องแมว โอ้ อันนี้ไม่ไหวแล้วนะ น้อง น้อง เธอไปทำอะไรมา เกาคางให้เราหน่อย เราเหงาเหลือเกิน ได้เลย เราจะเกาคางให้เจ้าเองเนาะ โบจัง พี่ทิว น้อง น้องหนู มา โอเค ขึ้นตักค่ะ ขึ้นตักเลย นานา ทำไม ทำไม มีอะไร เอ้ย พี่จะมาแล้ว มาแล้ว ใครขี้อ้อนที่สุดเลย โอ้โห ขี้อ้อนที่สุดเลย นี่ขี้อ้อนที่สุดเลย โอ้ นี่เห็นไหม โอ้ ใครขี้อ้อนที่สุดเลย ฮัลโหล โบจัง โบจังมันไม่หายเป็นหวัดเลยเนาะ โบจังเป็นหวัดเลยน่ะ ฮะ ใครตรงนั้นน่ะ อ้วน อ้วนจ๋า อ้วนไม่มองเลย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เห็นไหม ยังไง อีเต้าอ้วน ไอ้เต้าอ้วนของใครก็ไม่รู้นะ อ้วนจ๋า นุ่มไปหมดเลยนะ ตัวเต๋อเนี่ย อ้วน ส้ม ส้มจ๋า โอ้ โชว์ตูดไม่ได้นะคะ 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 โบจัง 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 อิ อิ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายทุกคน ไอ้ ออกมาว่าเราหิวอีกแล้ว เราก็ง่วงด้วยอะ จะให้เราทำยังไงล่ะ จะให้เราทำยังไงอะ เราก็ง่วงด้วยอะ ดูแต่ละตัวสิ ตัวไม่เล็กสักตัวเลยนะ
คลิปนี้นะคะ ไม่มีสาระ ไม่มีของกิน ไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะคะ ก็มีแต่แมวนะคะ ไว้คลิปหน้าเนี่ย ผู้หญิงตัวเล็กจะพาไปที่ไหน จะพาไปกินอะไรที่ไหนก็รอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทาสแมวทุกๆท่านเลยนะคะ ทาสแมวทุกท่านขอให้มีความสุขนะคะ ส้ม ทำไรอ่ะ อ้อย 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 ออกกำลังกายหน่อย อ้อย ช่วงนี้ลดความอ้วน อู้ ดูสิ อู้ เต้าอ้วน เต้าอ้วน บ๊ายบาย